ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำงานของอาจารย์เก่งนะครับผม ก็คืออาจารย์ให้ หา ค่าของทรงกระบอกนะฮะ โดย ใช้ค่าจาก วงกลม ด้วยนั่นเองนะฮะ ไป โดยมี Data ให้คือความสูงนะฮะ ส่วน Method ก็มี เนี่ยก็คือปริมาตร แล้วก็ Method ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ Constructor ที่รับค่ารัศมีจากความสูง ส่งต่อให้รัศมีให้กับ Base Class นะฮะ ผมก็ ให้ใช้ค่าเดียวกับของอาจารย์เลย เลยละกันจะได้ง่ายดี โดยเราก็ทำไว้แล้วฮะ เรื่องของตัววงกลม หรือของทรงกระบอกนะฮะ ซึ่งจะมาโผล่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือของวงกลม ก็คือ วงของวงกลม ก็คือวิธีหา ก็ ใครๆก็รู้เนาะพาย r กำลังสอง คูณด้วยรัศมี ก็ได้คำตอบออกมา ส่วน ทรงกระบอก ก็ เป็น พายคูณรัศมีคูณด้วยรัศมีแล้วคูณด้วย ความสูง ก็ผลก็จะออกมาจากตรงนี้ ก็คือคำตอบ ก็คืออันนี้นะฮะ วงกลมรัศมี7รัศมีใหม่คือ 14เส้นรอบวง 87.92 area 615.44 นะส่วนกระบอก รัศมี 7 สูง 5 ค่าใหม่เป็น 14 กับ 10 เส้นรอบวง 87.92 เท่ากัน ปริมาตร 6,154.4 เพราะผมใช้ค่าเดียวกับอาจารย์ผมเลยใช้ตรงนี้ของอาจารย์ได้ แต่ผมรันให้ดูไม่ได้นะ ก็เดี๋ยว ใครมีลิงก์โหลด Visual Studio บวกแคคให้ก็ลงลิงก์ไว้หน่อยละกันนะพอดีว่าหาไม่ได้จริงๆ ใครลงไว้ให้ ถ้ามีใครลงไว้ให้ก็ขอขอบคุณจริงๆฮะก็ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะขอบคุณครับผม